มือก่อนเนี่ยนะตอบก่อนนะครับ
แฮะ เฮ้ยยังเดี๋ยวก่อนใจเย็นแฮะเฉยๆ
ฮะ
ถ้าบอกให้ยกมือยกมือก่อนคนนั้นขึ้นมาตอบคำถามเลยนะครับมีรางวัลทุกคำถามนะครับ
ยกขาก่อนก็ได้เมื่อยๆเนาะ <laughs> เอายังครับพร้อมยัง
ทีมงานช่วยดูหน่อยนะครับน้องคนไหนยกมือก่อนนะครับ
ยกมือ
คนไหน
โอ้โห
คนไหน นี่เลยคนนี้เลยมา
น เอาขึ้นมาเลยน้องคนโน้นด้วย
คนนี้แหละยกไวมาของเสื้อดำมาเลยครับ มาเลยครับมาตอบคำถามเลยลูกมา
ขึ้นมา
เร็ว
น้องคนนั้นยกมือด้วยขึ้นมาพร้อมกันเลยน้องคนเสื้อขาวมาเลย
มาแล้วครับตบมือเพื่อนหน่อยครับมาขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลยครับ
ตอบ
คำขวัญประจำจังหวัดเพชรบุรี ได้ไหมลูก
น้องได้ไหมสองคนนี้ใครได้ไหม โอ้น้องได้น้องชื่ออะไรนะครับคนนี้ชื่อบาสอันนี้ชื่อบอลใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
น้องได้ อ่ะให้ตอบคำถาม เดี๋ยว
ชื่อโบนัส
น้องชื่อโบนัสนะครับ น้องอยากได้โบนัสหรือเปล่าวันนี้ ถ้าอยากได้เริ่มเลยมาตอบรางวัล
อยากได้บอกเลยอยากได้ ต้องอยากได้
อยากได้หรือเปล่าไม่อยากได้กลับแล้วกลับ
อยากได้ค่ะบอกโอเคอยากได้
อยาก อยากตอบเลย
เขา
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์
เดี๋ยวใจเย็นหนู
เดี๋ยวนะ
ตั้งสติ
ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงตอนนี้เลย
อะไรอย่าว่าเพื่อนอย่าว่าเพื่อนเอาไหม
เจ๊ไหมเจ๊ไหมเจ๊ไหม เอาละเอาละเมื่อกี้ผิดพลาด
เอาใหม่ เมื่อกี้ลืมกันไปเมื่อกี้ลืมไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเริ่มใหม่
เอาใหม่ โอเคเริ่ม
มาเริ่มเลย
เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ถูกต้องไหมถูกต้องไหม ก็ถูกต้องโอเค
ถูกต้องรางวัลไปเลยหลังอะ
รางวัลมาเลยครับพี่หยิบมาเลยอันไหนก็ได้
นู่น
มา
ของรางวัลอยู่ตรงนู้นครับเอามาเลย
อ๋อครับอันนี้เป็นลัคกี้ดอ พี่ครับขอรางวัลหน่อยครับ
ขอของรางวัลหน่อยครับ
พี่ครับ ขอรางวัลหน่อยครับทางนู้นครับ หยิบมาเลยครับขนมหนึ่งแพ็คครับ
ขนมหนึ่งแพ็คครับขนมหนึ่งแพ็ค
เสื้อยืดด้วยนะเสื้อยืดมีหนึ่งตัวนะหยิบมาเลย
เสื้อยืดหนึ่งตัว
ครับขนมหนึ่งแพ็คครับมาเลยครับได้ครับ
มาเลย
แล้วเสื้อยืดด้วยครับ
น้องใส่เสื้อ
ทีมงานขอเสื้อยืดมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็ได้นะครับ
เสื้อยืดเบอร์ M ไม่เป็นไรมีอีก ไม่ต้องกลัว
ถามมีเยอะ
มารับรางวัลก่อน มารับรางวัลเลย
โอเคตรงนี้เพื่อนนะครับโอ้โหเก่งจะแย่แล้วเนี่ย
ไม่น้ องพกน้ำมากินด้วย
ลงไปเสื้อครับโอเค
มา ต่อไปครับต่อไป
ต่อไป
ยกมือ เสื้อแดงโดนก่อนเลย
โอ้โหไวมาก มา
มาโดนก่อนเลย
จองไว้แต่เมื่อวานแล้วมาขึ้นมา ขึ้นมาลูก
มาแนะนำตัวกันชื่ออะไรครับ
ไปครับ
น้องไปครับ
น้องแปะของขวัญกันเลย ธงชาติไทยมีใครรู้จักธงชาติไทยมั่ง มีกี่สีครับลูก สามสีสีอะไรบ้าง
ขาวแดงน้ำเงินครับ
ถูกไหม
แล้วสีเขียวไม่มีละสีเขียวใช่เปล่า
ถูกไหม
เอาไปอยู่ประเทศไหนวะเนี่ย
ถูกต้องครับเอารางวัลไปเลยน้องบอกโอ้โหง่ายชิบหายเลยพี่
อ้าวแจกรางวัล
ง่ายเกินนะน้องบอก เดี๋ยวเรามาที่คำถามกันเลยนะครับ
ทำรางวัล
ฝ่ายดีนะ งูตกลงไปในถังขยะ
งู
งูจะฉกอะไร อ่ะ งูตกลงไปในถังขยะเหม็นๆเนี่ยงูจะฉกอะไรก่อน
งูจะฉกอะไรลูก
โอเค ต่อเลย
ต่อเลยต่อเลย เอามือจับที่งูไว้ ยกมือ โอ้ มาเลย
ตบมือเพื่อนเลยครับขึ้นมาเลยลูก
ชื่ออะไรครับ
มีใครรู้บ้างวันเด็กปี 2567 วันเด็กปี 2567 ตรงกับวันอะไรอ่ะ
วันเสาร์ค่ะ
ให้ตอบอีกที
เสาร์13ค่ะ วันเสาร์